มาครับสาวกเชฟโรเลตครับวันนี้นะฮะรถราคาท้ารบผลครับ 405,000 บาทปี18วันนี้ไม่ขายครับผมจัดราคานะฮะ 385,000 บาทครับลดทันที 20,000 บาทครับผมตอนนั้นยังไม่พอครับผมจัดโปรผ่อน 999 บาทนาน 6 เดือนนะแล้วก็หลังจากนั้นไปจ่ายราคาเต็มอยู่ที่ 7,400 บาทตลอดสัญญาครับผมเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะจ๊ะครับผมสวัสดีครับจ่าเข้มรถซิ่งครับวันนี้มากับเชฟโรเลต 2.5 LT นะปี 2018 นะครับผมนะสีน้ำเงินเป็นตัว LT นะฮะกระจังหน้าโครเมียมไฟหน้าหล่อๆเลยนะสว่างมากไฟหน้าครับผมนะคันนี้จัดล้อ RE 30นะขอบ 18 ให้เรียบร้อยเป็นของใหม่ครับนะกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวนะฮะมาดูภายในคันนี้ครับผมนะโอ้โหนะแคบเปิดได้น็อตเดิมโรงงานนะครับผมไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ นะครับตะเข็บเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับนะโอ้แหกจำนวนนะครับแต่เลขไมล์ 89,000 หน้าจอระบบ3ผัดเกียร์ธรรมดา 6 สปีดแอร์แบ็ก2ลูกนะครับกุญแจคันนี้เป็นรีโมทคอนโทรลนะครับกระจกประตูไฟฟ้าทั้งระบบเลยนะฮะคันนี้ก็มีท่อ1ใบนะดังหรือเปล่าไม่รู้ โอ้โห ถูกใจไหมบ้าน <laughs> นะเข้าด่านสบายนะฮะด้านหลังครับมาพร้อมกับกันชนเดิมโรงงานนะครับแบบนี้เลยนะคันนี้มาจากกรุงเทพมหานครนะครับอมรรัตนโกสินทร์ครับโอ้โหเป็นไงชื่อยาวเปล่านะคันนี้ประมาณ7นิ้วสอดครับมาใช้งานได้ปกติน้อยแล้วก็รถเชฟนะครับของจ่าเข้มนะครับผมนี่เลย เปิดมาเลยฮะนี่ครับโอ้โห เป็นไงนะฮะ แผ่นเพจอยู่ครับซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมายครับผมนะผ่อน99 6 เดือนครับผมราคาเต็ม 7,400 บาทนะครับผมนะคันนี้นะห้องเครื่องยนต์ เปิดมาครับผมนะไม่มีอะไรเลยครับมีแต่เครื่องยนต์ <laughs> นะเครื่องเดิมครับแผ่นเพจทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมครับนะรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำครับผมนะใครสนใจคันนี้นะครับเบอร์ติดต่อลิงก์ไลน์ครับผมอยู่ด้านล่างด้านบนปักหมุดไว้อยู่นะถ้าหาไม่เจอครับคอมเมนต์มาก็ได้ครับต่างจังหวัดไม่ต้องมาบริการทำสัญญาให้ถึงที่นะครับผมส่งรถให้ฟรีถึงบ้านครับจะจ่ายเข้มจัดให้รับรถแน่นอนแก้ว